วันนี้ลุงอ้วนพามาดู วิธีการ อัปเดตเครื่อง Android ที่เป็นเวอร์ชัน8หรือ 8.1 นะที่มันเล่น YouTube ไม่ได้ น้องๆหลายคนถามมาบอกว่า <laughs> มันเปิดที่ YouTube เนี่ยมันเปิดไม่ได้ทำไงครับลุงอ้วน เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ย หน้าจอ Android เนี่ยมันบอกว่าให้เราอัปเดตเราจะทำไงพออัปเดตเสร็จแล้วก็ยังใช้ไม่ได้อยู่มันมีวิธีแก้ไขยังไงมันมีวิธีทำยังไง นะเพราะว่าตอนนี้ Android ที่เป็นเวอร์ชัน 8.0 8.1 ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการอัปเดตเครื่องลุงอ้วนจะมาแนะมา บอกวิธีอัปเดตนะว่าเขาอัปเดตกันยังไงทำยังไงให้ YouTube มันใช้ได้ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปเช็คดูเลยว่า Android เรามันเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่ เช็คคร่าวๆก็เนี่ยเห็นไหมของลุงอ้วนเนี่ย 8.1 นะ ซึ่งเป็น Android เวอร์ชันที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับ YouTube อยู่ในช่วงนี้ วิธีแก้วิธีทำเนี่ยเราจะทำยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยวันนี้ขั้นตอนแรก ให้เข้าไปตรงตั้งค่านี่เนี่ย ที่จะลืมไม่ได้ก็คือเชื่อม Wi-Fi ก่อน นะ เดี๋ยวอ้วนเชื่อม Wi-Fi เครื่องมัน ออนไลน์ก่อน นะ ระบบ เครื่องมันเริ่มออนไลน์แล้วนะ หลังจากออนไลน์เสร็จแล้วก็มาตั้ง เวลาและวันที่ตัวนี้ให้เราคลิก ตรงเครือข่ายนะ ตอนนี้เวลามันยังไม่ตรงให้เราปิด เครือข่ายอัตโนมัติเนี่ยออกก่อนมันถึงจะตั้งตรงนี้ได้ตอนนี้มันเป็นของจีนอยู่ ให้เราไปที่ +7 อินโดจีนตรงนี้ พอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาตั้งเครือข่ายอัตโนมัตินี่ นะ เข้าตรงนี้ เห็นไหมมันจะติ๊กคำว่าเครือข่ายอัตโนมัติเนี่ย บางคนก็ไปติ๊กตรง GPS ถ้าเราใช้ในบ้านเนี่ย GPS มันจะมองสัญญาณไม่เห็น นะให้เรา ติ๊กตรงเครือข่ายเลยพอมีสัญญาณ Wi-Fi ปุ๊บระบบมันจะ รันให้เราตรง นะ เดี๋ยวออกไปทีนี้ หลังจากเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วเราลองไปเปิด YouTube ดู เห็นไหมมันบอกว่าลงชื่อไม่ให้ลงชื่อเข้าใช้ นะ ขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เราเข้าตรง Play Store ก่อนนะเข้าตรงนี้ แล้วให้ลงชื่อเข้าไปใช้อันเนี้ยตรงเนี้ยน้องๆต้องมี Gmail ให้เขา นะ เพื่อจะลงชื่อเข้าไปเป็น ตัวตน ในเครื่อง Android ของเราเป็นตัวเครื่องนะถ้าไม่งั้นจะยืนยันตัวตนไม่ได้ถ้าไม่มี Gmail อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนขอลงเมลก่อน หลังจากลงเมลเสร็จก็ เราก็ ทำตามขั้นตอนที่เขาให้มาก็ยอมรับตามขั้นตอนเขา นะ พอเสร็จก็จะมาหน้านี้แล้วทีนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้น้องๆเข้าไป อัปเดตเครื่องให้มัน เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันก่อน วิธีเข้าไปอัปเดตเนี่ย ให้เราเข้าฝั่งนี้ตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้ให้เข้าตรง สัญลักษณ์ที่เป็นรูปเมลเราเนี่ยนะเอาเข้าตรงนี้ นะ แอปและเกมของฉันเนี่ยเข้าไปตรงนี้ นะเราก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะ มีไหมมีการอัปเดตไหม ถ้าไม่มีการอัปเดตทำยังไง มันไม่ขึ้นทำไงเราเข้าตรงนี้เลยนะ พิมพ์คำว่า GOO คำว่า Google อ่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว ตัวที่จะอัปเดตเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวใน Google เนี่ย นะ ก็จะมี Google Chrome Google นะ แล้วก็ Google Map นะ ส่วนของโซนของ Google เนี่ยจะมี 3 อย่างเราเข้าไป แตะเข้าไป แล้วก็คลิกอัปเดตเลย นะ ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องรอก็ได้เราก็มาคลิกตรงนี้ ติดตั้งไป Google เนี่ยก็ต้องติดตั้งเข้าไปถ้ายังไม่ติดตั้งนะ อีกตัวหนึ่งก็ Google Map นี่ อัปเดตไปพร้อมกันเลยนี่ ทีนี้ก็ เราไม่ต้องรอ เราพิมพ์คำว่า YouTube เข้าไปเลยนะ YouTube อีกตัวหนึ่ง ตัวที่เราจะอัปเดตเนี่ยนะ <laughs> เอามันจะขึ้นมาเราก็อัปเดตตรงนี้ซะ ออกไป คลิกตรงนี้ แอป และการแจ้งเตือน เห็นไหม เขาจะขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นละ เดี๋ยวรอการอัปเดตเขา พอเขาอัปเดตเสร็จเนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวมาดูกันช่วงนี้จะใช้เวลานานหน่อย นะ เวลาอัปเดตเนี่ยกว่าเครื่องมันจะอัปเดตเสร็จเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะ หลังจากอัพได้สักระยะหนึ่งเครื่องมันจะรีเซ็ตตัวมัน แล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นหน้าแรกให้น้องๆเข้าไปตรง Play Store อีกทีหนึ่ง นะ เห็นไหม ไม่ใช่มันอัปเดตเสร็จนะแต่มัน รีเซ็ตตัวมันก่อน มันอาจจะมีการรีเซ็ตตัว หลายครั้งอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ครั้งเดียว นะ กว่าขั้นตอนมันจะเสร็จเนี่ยมันจะใช้เวลาหลายครั้งอยู่ นะ เดี๋ยวรอการอัปเดตมันก่อน เครื่องมีการรีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งแล้ว อย่างที่ลุงอ้วนบอก มันจะไม่รีเซ็ตครั้งเดียวนะ เข้าดูอีกทีหนึ่ง เห็นนะ ในกรณีที่มันรีเซ็ตตัวอย่างนี้แล้วมันขึ้นสัญลักษณ์โหลดอย่างนี้ นะให้น้องๆเขี่ยลงมานะ เข้าไปตรง เขากำลังติดตั้ง Google อยู่ Google ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ลองเข้าไปเช็คดู YouTube ที่ติดตั้งเสร็จหรือยัง YouTube ยังติดตั้งไม่เสร็จ นะ ถ้ามันขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าเราอยากดูว่าตัวไหนอัปเดตเสร็จหรือยังให้เข้าตรงนี้ เนี่ยตรงที่มันเป็นรูปเมลของเราเนี่ย แล้วเข้าตรงแอป และเกมของฉันเนี่ย นะ ตัวไหนติดตั้งเสร็จไม่เสร็จเขาจะอยู่ในนี้ นะ โอเคเดี๋ยวรอติด ตั้ง อีก2แอป เดี๋ยวลุงอ้วนจะพาทำขั้นต่อไปนะ หลังจากที่มีการอัปเดตเรียบร้อย ครบทุกอย่างแล้ว นะ นี่ เดี๋ยวลุงอ้วนให้ดู นะ YouTube Google Map Google Chrome นะ พออัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยให้เราออกไป ลองไปเข้า YouTube ดูนะ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นเรียบร้อย ในกรณีนี้เนี่ย ให้เราออกไปก่อน เพื่อความ แม่นยำนะ ให้น้องๆกดรีเซ็ตก่อนเพื่อให้ เครื่องมันมีการ reboot ใหม่ นะ ถ้าเครื่องนี้เขาจะเขียนว่า RST ตรงนี้เห็นไหม เครื่องบางคนอาจจะต้องเปิดฝา USB ออกมาแล้วก็จะมีรูให้เล็กๆให้จิ้มรีเซ็ตเดี๋ยวลุงอ้วนจะรีเซ็ตให้ดู นะ ให้ reboot เครื่องรีเซ็ตเครื่องก่อน นะ ให้เครื่องมันมีการ reboot ใหม่ reboot หรือรีเซ็ตใหม่ นะนี่เลย ขั้นตอนสำคัญมันนะ พอรีเซ็ตปุ๊บเขาจะขึ้น Android กำลังเริ่มต้น นะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปิดเครื่องนะ ไม่ต้องตกใจ <laughs> ปล่อยให้เครื่องมันทำงานนะ นี่แหละคือจุดสำคัญที่ลุงอ้วน จะบอกนะก็คือให้มารีเซ็ต หลังจากอัปเดตเครื่องให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วให้เรามารีเซ็ต reboot เครื่องใหม่ นะพอ reboot ปุ๊บเขาจะ ขึ้นมาหน้านี้ ไม่ต้องตกใจ รอให้เครื่องมันทำงานเสร็จของมันเอง นะ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนที่มัน reboot เสร็จ นะโอเคขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาหน่อย ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปเรื่อยๆ มันจะทำงานของมันเอง นะเดี๋ยวรอมันอัปเดตเสร็จ reboot ตัวเครื่องเสร็จเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเค หลังจาก reboot เสร็จเรียบร้อย เขาก็จะขึ้นมาหน้าหลักหน้าเดิมนี่แหละ นะ เรา เข้าไปเช็คดูที่ว่ามัน เล่น YouTube ได้ไหม นะเห็นไหม นี่ เรารอให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาให้เราเล่น นะเปิด YouTube ได้แล้ว เดี๋ยวให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งนะ ก็จะขึ้นมาแล้ว ลองเปิดดูสัก คลิป ทีนี้ YouTube เขาก็จะเล่นได้เหมือนเดิม นะ อันนี้คือกรณีที่ จอ Android เราเป็นเวอร์ชั่น 8 เวอร์ชัน 8.1 นะใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็ลองทำเหมือนลุงอ้วนดูนะ ตามขั้นตอนที่ลุงอ้วนทำเนี่ย นะก็สามารถที่จะ กลับมาเปิด YouTube ผ่านแอป YouTube ได้เหมือนเดิม นะ ลองดูนะใครที่ยังไม่เคย ทำก็ลองทำตามขั้นตอนลุงอ้วนถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ดูอีกรอบนึง นะ ทำไม่ยากมันมีขั้นตอนการทำอยู่ นะ โอเคเรียบร้อย นะ ออกจากหน้าแอป ค้นหาก็เหมือนเดิมนะ อยากฟังเพลงอะไรก็สามารถค้นหาได้ เหมือนเดิม หน้าตาของ YouTube อาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะ ก็ใช้ได้เหมือนเดิม โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ นะก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย เวลาลุงอ้วนมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ